ในวันที่เราแพ้ในวันนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างว่าแบบ ฉันจะต้องทำยังไงให้ฉันหลุดจากจุดนี้ไปได้
คือ พอผมแพ้นั่นผมก็แบบเดาทางพี่ทีมงานเลยว่า
อืม
ซีซั่น2มันก็จะต้องมาในแนวนี้ประมาณนี้อย่างเงี้ยครับ
คือในตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามีไม่มีแต่ฉันว่าถ้าเกิดมีฉันมันจะต้องเป็นอย่างนี้
ครับ ครับผมก็ไปหาเลือกเพลงไว้เลยครับตอนนั้นครับเป็นวิธีแก้ปัญหาของผมแล้วตอนนั้นคือผมออกกำลังกายน้อยด้วย
อืม อืม อืม
เอ้ยสำคัญนะ
ครับออกกำลังกายน้อย แล้วมันเป็นช่วงโควิดคือเราก็ไม่อยากออกไปไหนเราก็เก็บตัวแค่อยู่ในห้องนะครับออกไปก็ซื้อของเล็กๆน้อยๆก็อยู่ในห้องมันก็ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ไปไหนมาไหนครับ
อืม อืม อืม
แต่ช่วงนี้คือผมก็เตรียมตัวผมวิ่งครับวิ่งออกกำลังกาย
ก็เริ่มเตรียมตัวแล้วนะฮะบอกแล้วครับตอนนั้นรู้สึกเป็นยังไงบ้างแบบแพ้แล้วจะทำยังไงในการแก้ไขปัญหาในการ
ตกรอบคนแรกเลยก็ <chuckles> เตรียมเพลงเลยค่ะ คือเตรียมเลยหาเลย
อืม
หนูพยายามแบบตื่นมาแล้วมันผวาค่ะพี่ด้วยความที่แบบ
ค่ะ
หนูก็หาเลยใน YouTube แบบเพลงไหนเหมาะกับเราติ๊กไว้ก่อน เพลงไหนกับเราติ๊กไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าความพิเศษในรอบในซีซั่นที่2ค่ะ มันจะไม่เหมือนซีซั่นแรก ซีซั่นที่2นี่ก็คือแบบจับฉลากสีเราสามารถเลือกสี
อื
ได้เอง
อ
สีเหลือง
ืม
ม
สีแดง สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเลือกได้เอง แต่ซีซั่นนี้ไม่เหมือนค่ะ ซีซั่นนี้เป็นการ random
Random แล้วครูเลือกด้วยนะ
แล้วครูเป็นคนเลือก แล้วเราสามารถแบบเห็นได้เลยว่าเนี่ยครูพูดกับเราอยู่
คือจะ random กี่รอบก็ช่างแล้วแต่ครู
อา
ครูเลือกให้ใครไปอยู่
จะเลือก
แล้วทีเนี้ยมันจะมีการ random ตลอด แล้วเราก็จะมาลุ้นแล้วว่าโชคชะตาจะพาเราไปอยู่สีอะไร
คือพูดง่ายๆซีซั่นนี้เราไม่สามารถกำหนดชีวิตตัวเองได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าจะเจอใคร
ยากขึ้นกว่าเดิม2เท่า
เราว่าพวกเธอต้องมูเตลูแล้วล่ะ
แล้วซีซั่นนี้คือ
<laughs> อา
กรรมการทั้ง3ท่านนะครับครูทั้ง3ท่าน เคี่ยวมากครับ
ค่ะใช่
จริงๆ ปกติแกก็เคี่ยวอยู่แล้วนะ
ครับ
เคี่ยวเพิ่มกว่าเดิม
ซีซั่นนี้เคี่ยวมากครับหนัก
อันนี้หนักกว่าครับ
หนัก
โอ้
หนัก
กว่า
ยมันต้องสนุกแน่ๆเลยอยากดูแล้วค่ะเริ่มเมื่อไหร่อะคะ
มากเลยครับ <laughs> วันที่7 เนี่ยครับวันที่7ที่จะถึงนี้
วันที่ 7 กุมภา
คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เวลา
6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ทุกๆวัน
ใช่
อาทิตย์
อาทิตย์ครับ
อาทิตย์ค่ะ
อืม
ทุกๆวันอาทิตย์คุณไปไหนไม่ได้แล้วนะคะทุกคน
ครับผม วันอาทิตย์นี้นะฮะใครที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ของเราตอนนี้วันอาทิตย์นี้คุณก็จะได้ดูกันแล้วส่วนคนที่ รับชมผ่านทางทีวีนะฮะก็ส่งเข้ามาบอกกันได้ว่าคุณดูแล้วเป็นยังไงสนุกสนานไหมใครเจอใครสภาพในวันแรกของแต่ละคนเป็นยังไง
เออ
ก็ส่งเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะส่วนน้องวิทย์ครับเห็นได้ข่าวว่า
ครับผม
อืม
ในช่วงที่ผ่านมามีเพลงพิเศษออกมาเกี่ยวกับโควิด
อ๋อคือ เป็นเพลงที่ผมแต่งเป็นเพลงพิเศษครับเนื่องใน โอกาสปีใหม่ครับ
อืม
ปีใหม่ครับเป็น ชื่อเพลงว่า เขาดาวล็อกดาวน์ครับ
อืมเป็นปีใหม่ที่เหงาเหงา
ใช่ครับคือช่วงนั้นผมดูข่าว ผมก็เป็นคนต่างจังหวัดนะครับก็
อืม
ค่ะ
อยากจะกลับบ้านก็เป็น ก็ดูข่าวว่า เขาจะล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์ก็เลยนั่งคิดว่าสั้น
อืม <laughs> นั่งคิด
<laughs> นั่งคิด
โตแล้วจ้า
ก็เลยนั่งคิดขึ้นมาได้
เดี๋ยวเรามีซับไตเติลให้นะคะซับไต
นะ
คือเดี๋ยวไอตอนช่วงที่เราแต่งนั่นน่ะคือมาอยู่ในช่วงไหนอยู่ในช่วงต้นธันวา
เติล
ช่วงอาจจะ เลย20ไปแล้วครับเลยวันที่20ไปแล้ว
อืม
อืมคือแบบมันเป็นช่วงที่แบบจะล็อกไหมจะได้กลับไหมจะอะไรไหมคือแบบช่วงที่ตัวเลขมันกำลังขึ้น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 เลย
ประมาณ 20 เขาครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นมัน ทำไมมันถึงมีแรงบันดาลใจว่าเออมันทำอะไรไม่ได้ฉันแต่งเพลงก็ได้เว้ย
อยู่ดีๆผมก็นึกถึงบ้านคืออยากกลับไปเยี่ยมบ้านแล้วผมก็เลยถ่ายทอดอารมณ์ออกมาปุ๊บคนอื่นผมก็จินตนาการว่าคนอื่นก็น่าจะเป็นเหมือนผมน่าจะลุ้นว่าจะได้กลับหรือไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัวอย่างนี้ครับคือเทศกาลปีใหม่คือสงกรานต์ตอนนั้นก็ไม่ได้กลับแล้วใช่ไหมครับครับ
อืม อืม
อืมสงกรานต์ปีที่แล้วเราก็
พอมาปีใหม่ก็จะมาเจออีกอย่างนี้ครับ
อืม
อืม
ผมก็เลยแต่งลองแต่งดูแต่งแทนใจคือเราแต่งจากใจเราคือเราไม่ได้หวังเรื่องไอยอดวิวอะไรมากมายครับ
อ่า
คือแต่งเป็นกำลังใจให้
เป็นเพลงแรกที่แต่งด้วยหรือเปล่า
ผมแต่งเพลงขายมาก่อนครับ
อืมนี่คืออีกหนึ่งความสามารถนะคะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงคะพอแต่งออกมา
พอแต่งออกมาก็ ผลตอบรับก็ดีพอสมควรนะครับก็ติดตามได้ทางช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
ค่ะ
YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
ครับผม
อืม
แล้วนอกจากนี้ยังมีในเรื่องของลิเกด้วยใช่ไหมปีนี้
อืม
ลิเกไมค์ทองคำนะครับก็
ค่ะ
จะไลฟ์สด ประมาณวันไหนนะน้องปอม
<laughs> มีการโยนด้วย
ก็ประมาณเร็วๆนี้ค่ะ
ก็เร็วๆนี้แหละก็
<laughs> ค่ะ
ผม
คือตอนนี้มันมีหลายๆงานที่น้องจะต้องทำไม่ว่าจะเป็นทั้งรายการ
ครับ
เราจะค่อยๆปล่อยออกมาค่ะว่าเป็น
อืม
ค่ะ
วันไหนกี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาแบบปรับให้เข้ากับ New Normal แบบนี้วิถีเป็นแบบออนไลน์ด้วย
ใช่
ครับใช่ครับ
เนาะ แล้วเป็นไงติดใจไหมสำหรับการเล่นลิเก
เออ
การเล่นลิเกนะครับก็สนุกสนานปกติผมเคยร้องแต่หมอลำเล่นหมอลำ
สำหรับเรา <laughs> เออ
อืม
อย่างนี้ครับก็มาเปลี่ยนแนว ก็มันก็
ยากไหมครับ
สำหรับผมมันยากครับ
ค่ะ
ไอการร้องนะครับมันทำนองมันไม่เหมือนกันครับ
เอ้า เอาน้ำนองไม่เหมือนกันแต่ตอนที่เราร้องหมอลำมันก็เป็นคล้ายๆเออมันเอื้อนๆมันก็เป็นแขนงหนึ่งอ่ะ
เอื้อนๆอย่างงี้ป่ะ มันเอื้อนคนละแบบวะ
เอื้อนคนละแบบครับไอ้ลิเกมันจะเสียงสูงมากครับ
เช่นทำให้ดูหน่อยเช่น
สักท่อน
นกเอ๋ยนกกระจอก
ผมตื่นแต่เช้าเข้าป่าอย่างนี้ครับแต่ว่าอันนี้
อันนี้อันนี้คือ
อันนี้คือลิเก
คือโทนเสียงผมปกติ
อันนี้คือหมอลำ
ลิเกครับ
<laughs> อันนี้ลิเก
ลิเกแต่
แต่ก็ยังออกเป็นหมอลำ
ผมตื่นแต่เช้าเข้าป่า
แต่คือพี่ฟัง
ออกไปหาไข่มด
โป๊ะจึงชึง
ประมาณนี้ครับ
อืม
ขโมยมันลัก ไปจนหมด
ตึกตึกโป๊ะ
เลยเหลือไข่มด2 เม็ด
<laughs> เออชอบลูกเล่น
เออ
มันประมาณนี้ครับ
ชอบในความลูกเล่น
แต่ถ้าหมอลำนี่
เออ
โอ้ยโน
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ถนัด
อืม
มันก็จะพอ
เลยคอเลยคอสูงมาเลยอะ
คือมัน การเอื้อนมันสั้นมันยาวต่างกัน
เฮ้ยแต่เรา
ใช่ครับ
อืม
ตบมือวิทย์
ส่วนมากลิเกเขาจะไม่เอื้อนว่างั้นครับ
โอเค อะเพราะ
อืม
ผม
เอื้อนมากเสียเวลา
ก็ไม่ น่าจะใช่ครับ
เสียเวลาเข้าพระเข้านาง
เฮ้ยคุณเก่งนะ
น่าจะใช่ครับ
นี่คือความสามารถเนี่ยเราว่าผู้บริหารเขาเก่งในการหยิบความสามารถของแต่ละคนแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่เราชอบไงเด็กรุ่นใหม่ที่ยังมารักษาวัฒนธรรมในส่วนของการเล่นลิเกด้วย
<laughs> อืม อืม
ครับ
อืม
แต่ดีอย่างหนึ่งที่
<coughs>
ผู้ใหญ่ให้ผมไปเล่นให้ผมพูดภาษาอีสานผมก็เลยเล่น
อ่
อืม
สบายมาก
า
อืม
ผมก็ไปเล่นเป็นตัวโจ๊กตัวขัดเป็นเพื่อนพระเอก เหมือนเดิมครับบทนี้เหมาะกับผมมากนะพี่เนาะ
ใช่
<laughs>
<laughs> ทั้งชีวิตจริงด้วย
ชีวิตจริงด้วย
น่าสงสาร <laughs> เออ
เออนะฮะเดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่ง เอ่อ คุณไพลินบอกว่า
อืม
วิทย์รอแกล้งอย่างเดียวเลยเนาะ ส่วนกบนี่ใช้เส้นในการ ใช้เส้นครูเต้ย ในการจัดการส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าล่อซื้อพระเอกกันเลยทีเดียวนะ <laughs> วิธีเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะฮะอ่ะแล้วสำหรับในปีนี้น้องๆนอกจากเพลงแล้วนอกจากอะไรแล้วเรายังมีเรื่องราวในส่วนตัวมีโปรเจกต์อะไรที่จะมาฝากคุณผู้ชมไหมฮะ
ครับตอนนี้ก็มีแผนทำเพลงเพิ่มเรื่อยๆครับให้คนที่เป็น FC แฟนคลับได้ติดตามเรื่อยๆไม่ขาดหายไปเหมือนก่อน
อืม อืมอืม
เราห่างๆนานๆทำที มารอบนี้กบก็จะพยายามทำเพลงออกมาให้ฟังเรื่อยๆ ครับผม
เนี่ยของวิทย์ก่อนดีกว่า
เนี่ยพี่กบก็อุดหนุนผมไปเพลงหนึ่งนะครับ
เออ
<laughs>
เออดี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 
ใช่ใช่
เออ
ท่อนฮุกพี่ท่อนฮุก
ฮะ
ขายของขายของท่อนฮุก
เพลงของวิทย์ใช่ไหม
ใช่พี่
กลับมาสา กลับมาหาอาย
โอ้ยน้ำ
คันอายตายเจ้าคือผู้ต้องหา
เดี๋ยวร้องหมดไม่ต้องมาแล้วนะงวด
พอ
โอเคครับ
หน้า
อุ้ยเพลงดี
เออ
<laughs> แค่นี้พอแค่นี้พอ
นะ เราเคยได้ยินเลยอ่ะ
เราชอบเนื้อเสียงเขานะหูแต่ละคนนี้แบบคุณภาพจริงๆอ่ะ
อืม ก็คือสามารถติดต่องานเพลงได้
ครับครับงานเขียนก็ผม
อืม
ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเขา
ก็ยังรับอยู่
อืม
ครับ
ทำได้เลยแล้วสำหรับตัวเราเองอะครับจะมีอะไรมาให้เราได้ฟังกันในปีนี้
อืม
ผมก็แต่งเรื่อยๆแต่ว่าปกติผมจะชอบ แบบแต่งร้องลง Facebook ของผมอยู่แล้วครับก็
นะครับผม
คือถ้ามันมีวันสำคัญหรือว่าอะไรเนี่ยผมจะชอบแต่งแบบนี้คือผมไม่ได้
ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นเรื่องราวอะไร
ว่าจะต้อง
อ่า
ยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไปติดตามได้
อืม
ครับใช่ครับ
ที่ไหนครับ Facebook
Facebook วิทย์ ครับเว้นวรรคทุ่งหนองหานครับ
ภาษาไทยเลย วิทย์ทุ่งหนองหานนะคะ
อืม
ครับ
แล้วน้องป๋อมค่ะ
ส่วนน้องปอมนะครับได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะมีกิจการอะไรขึ้นมา
ค่ะเป็นกิจการส่วนตัวค่ะน้องป๋อมตอนนี้กำลังมีแผนเปิดร้านกาแฟค่ะเป็น ในแบรนด์ชื่อ M6 Coffee Bar ค่ะเป็นแบบเป็นกาแฟ drip ร็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นทำแบบเป็นบาร์ทำสดๆเลย
ร็อกในที่นี้คือการแต่งตัวเป็นสไตล์ร็อก
อ่าร้านเป็นในแนวร็อกด้วย
แถวไหนคะน้องป๋อม
อ๋อ
<laughs> หนูเปิดที่สกลค่ะสกลนคร
อืม
เจ๊ก็เป็นสายคาเฟ่
ค่ะ
ปูสกล
เชิญเชิญเชิญเลยเชิญ
เผื่อผ่านไปแถวนั้น
ให้เขาไปดื่มก่อนวันแข่งได้เลยนะคะเพื่อเป็นการตัดแข้งตัดขาคู่ต่อสู้
<laughs>
งั้นแสดงว่าวันแข่งนี่ที่กินกาแฟเยอะๆนี่ใช่ไหม
คุณก็ต้องเอากาแฟไว้ให้เขากินวัน
ไม่ถ้าผม
ต้องเติมคาเฟอีน
แข่งเอามาใส่ถุงมาให้เขาเลยนะคะ
ถ้ากินแก้วเดียวไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามา แก้วใหญ่หรือ2แก้ว3แก้วขึ้นไปเนี่ยผมก็เริ่มอาการออกแล้วครับ
<laughs>
<laughs> นะฮะก็คือสามารถ ไปติดต่อติดตามว่าร้านเปิดที่ไหนอะไรยังไงได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ป๋อมยังไม่ได้เปิดเป็นทางการค่ะตอนนี้ก็คือตกแต่งร้านก่อน
อัปเดตว่าร้านจะเปิดเมื่อไหร่ได้ที่ไหนบ้าง
เร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งในทาง
ค่ะ
Facebook ของป๋อมอีกทีค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะมีแฟนเพจของ M6 Coffee Bar ด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม กบครับฝากผลงานเพลง
ครับก็ฝากผลงานเพลงใหม่ครับกว่าสิเฮ็ดใจได้ครับนะครับก็กบก็ตั้งใจทำมากนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้า เปิดใจลองไปรับฟังสักนิดนึงนะครับชอบไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับแล้วก็แต่อยากให้เข้าไปติดตามผลงานสักนิดนึงนะครับให้โอกาสศิลปินจากยุ้งข้าวคนนี้ได้ไปอยู่ในใจของแฟนเพลงด้วยครับ
อ่ะฝากช่องทางการติดต่อนะครับแต่ละคน
ครับก็ติดตามกบได้ที่นะครับ Facebook นะครับกบสุพจน์ พลลำภาษาอังกฤษนะครับเข้าไปติดตามได้แล้วก็มีเฟซอีกหนึ่ง Facebook ก็คือกบเคโรคนรักสุพจน์ครับ แล้วก็แฟนเพจครับผม
น่ารักเชียว
กบ FC ภาษาอังกฤษนะครับผมเข้าไปติดตามได้นะครับ
ผมตอบครับหัวเราะอะไรครับ
อ่า <laughs> น่ารักเคโลอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี
เออ
ค่ะของน้องป๋อมนะคะติดตามนะคะน้องป๋อมได้ที่ Facebook Fanpage ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วก็ YouTube Channel ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ Facebook ของน้องป๋อมนะคะก็คือป๋อมผทัยมาสไมทองคำนะคะแล้วก็ IG นะคะป๋อม slash ผทัยมาสเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ฝากเพลงด้วยฝากเพลงด้วยก่อนหน้านี้
เพลงของน้องป๋อมนะคะเพลงแรกเลยขอบคุณที่ทนเขาได้ค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะแบบนี้บอกคนอกหักค่ะโดนใจคนอกหักแน่นอนอย่าลืมเข้าไปฟังนะคะ
วิทย์ครับ
ครับผมก็ฝากติดตามวิทย์ได้ที่
อ้าวงงเลย Facebook ก่อน
Facebook ตัวเอง
Facebook <laughs>
Facebook
วิทย์นะครับวิทย์ทอทหารยอยักษ์กรันนะครับเว้นวรรคทุ่งหนองหานนะครับครับผมแล้วก็ทางเพจ
Facebook
Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ด
ฝากเพลงนี่ฝากเพลงนี่เพลงเขาอะ
เพลงของวิทย์นะครับก็ มีซิงเกิลแรกนะครับ ตอนนี้มีอยู่1ซิงเกิลนะครับชื่อเพลงขี้คลานเหงานะครับเป็นเพลงแนวสไตล์หมอลำนะครับอีสานแบบโจ๊ะๆนะครับ
อือหือ
ก็ผมลืมนิดนึงผมลืมฝากรายการของทางยุ้งข้าวเรคคอร์ด
เออ
อีกรายการหนึ่งเป็นรายการใหม่นะครับที่ยุ้งข้าวกำลังจะทำ
ฝากมาเลย
ไม่ได้ลืมเราให้ปิดท้าย
อ๋อนะครับคือที่ยุ้งข้าวกำลังจะทำจะเป็นรายการ
ยุงข้าวพาเพลิน
ยุ้งข้าวพาเพลินนะครับ
อืม
จะเป็นรายการที่ไปตามติดชีวิตของศิลปินแต่ละคนถึงบ้านอย่างเงี้ยครับจะไป
อืม
เจาะนำเสนอว่า ศิลปินหลังจากที่
หลังเลิกงานหลัง
หลังเลิกงาน
ใช้ชีวิตอยู่บ้าน
ไม่มีงานแสดงหรือว่าอะไรไม่มีคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับ
อืม
<laughs> เขาจะทำ
ชีวิตไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับเขาจะทำอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ
เออไปถ่ายใครมาบ้างนะเนี่ย
ก็ต้องรอติดตามครับ
เออ
เอ นะฮะคุณผู้ชมอ่ะสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาฟังน้องกบร้องเพลงใหม่กันสดๆกันครับ